แผนที่โลกที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยท่านเห็นอะไรครับก็เห็นแผนที่โลกไงอาจารย์โลกใบนี้มีแหล่งน้ำมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โลกใบนี้มีแหล่งน้ำมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแหล่งน้ำมันอยู่ตรงนี้คำถามง่ายๆเลยว่าถ้าตรงนี้เนี่ย เกิดสงครามใหญ่ขึ้นมาในอีกไม่นาน take note นะครับราคาน้ำมันท่านจะได้เห็น120 up อันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเพราะตอนนี้มัน warm กันอยู่คำถามง่ายๆว่าถ้าน้ำมันตรงนี้ในโลกเนี่ยหายไป1ใน3นั่นคือเหตุผลใช่ไหมที่จะต้องล้มระเบียบโลกแล้วเข้ามาอุ้มตรงนี้เพราะถ้าตรงนี้คือแผนที่ใหญ่ถูกไหมครับอันนี้คือแหล่งพลังงานน้ำมันเพราะเรือรบทุกลำนะครับต้องใช้น้ำมันเครื่องบินทุกลำต้องใช้น้ำมันถูกไหมครับยกเว้นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อที่จะเอาน้ำมันเนี่ยไปส่งในกองพลเรือที่5ที่อยู่ประจำบริเวณนี้และจะต้องเอาไปส่งกองพลเรือที่1เพื่อมายันอิสราเอลตรงนี้นะครับเพื่อมายันอิสราเอลตรงนี้และที่นี้รู้หรือยังว่าทำไมแถวบ้านเรามีระเบิดแผนที่โลกเดียวกันมันมีอยู่แค่นี้เองนะครับก็คือถ้าคุณจะทำตรงนี้คุณจะต้องมีแหล่งพลังงานที่จะมา support ตรงนี้เพราะนี่คือจุดยุทธศาสตร์ใหญ่และจุดยุทธศาสตร์ใหญ่ถ้าเกิดตรงนี้นะครับขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้ด้วยก็คือยุโรปตอนนี้เราต้องมองให้เห็นก่อนว่ารัสเซียรบกับยูเครนหรือรัสเซียรบกับนาโต้บนสมรภูมิยูเครนเหมือนกันคำถามว่ากองทัพไทยรบกับกองทัพกัมพูชาหรือรบกับใครที่มากกว่ากัมพูชาเพราะฉะนั้นอันนี้คือพูดถึงแค่แหล่งพลังงานใช่ไหมนั่นคือการยอมทำทุกอย่างซึ่งมันไม่ถูกต้องเลยเนี่ยแล้วก็ยอมทำเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเอาแหล่งพลังงานตรงนี้สำรองเพราะว่าจุดยุทธศาสตร์ของโลกเนี่ยจะอยู่แถบนี้ทั้งหมดทันทีที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับราคาน้ำมันจะวิ่งไป120 ดอลลาร์ถึง150 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนี่คือความเสี่ยงของทุกท่านข้อที่1เลยนะครับแล้วเมื่อเกิดตรงนี้รัสเซียเองจีนเองเนี่ยปากีสถานเองก็จะต้องช่วยตรงนี้การช่วยก็คือการเปิดศึกตรงนี้ นะครับไต้หวันเรื่องเล็กนะครับแต่จุดใหญ่คือญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันฟิลิปปินส์ซึ่งตรงเกาะกวมเนี่ยจะเป็นฐานใหญ่ดังนั้นสิ่งที่พวกท่านจะต้องเผชิญคืออะไรครับการเดินเรือไทยแถบนี้ทั้งหมดนั่นคือเหตุผลหรือเปล่าว่าจีนพยายามสร้างเส้นทางรถไฟจำนวนมากเพื่อที่จะออกคาซัคสถานเพื่อที่จะออกรัสเซียแล้วเพื่อที่ออกไปทางนี้แล้วก็เชื่อมทั้งหมดเนี่ยแล้วลงมาในประเทศลาวเห็นไหมครับถ้าเราเชื่ออยู่ว่ามันคือการออกแบบระบบแล้วทุกคนก็มองเห็นว่าเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจจากการเกิด disruption แล้วเนี่ยในที่สุดมันจะจบลงด้วยการเกิดสงครามใหญ่เพราะผู้ชนะสงครามใหญ่คือคนที่จะออกแบบและกำหนดระเบียบโลกต่อไป นั่นคือสิ่งที่เราต้องมองให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงตรงนี้เลยเนี่ย แล้วโดยเฉพาะบ้านเราจากที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเป็นจุดปะทะ hotspot มันกลายเป็น hotspot ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในแถบการเดินเรือตรงนี้เนี่ยเราจะรับมืออย่างไร แน่นอนค่าระวางการเดินเรือต่างๆเนี่ยมันจะต้องสูงขึ้นแน่นอน และเมื่อเกิดตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการผ่านคลองสุเอซ เราเห็นการปิดของฮูตีแล้วใช่ไหมว่ากระทบกับพวกเราแค่ไหน แต่แน่นอนว่าถ้าหากเกิดการปิดมิดเลยล่ะ ไม่ฉะนั้นตรงเหลืองๆเนี่ยรัฐบาลประเทศจีนจะไปตั้งกองทัพนอกประเทศเป็นครั้งแรกตรงนั้นหรอ นี่คือสิ่งที่เราเห็นในโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าอเมริกาเข้ามามีปัญหากับไนจีเรีย เพราะไนจีเรียมีแหล่งน้ำมันที่ใหญ่มาก ดังนั้นเขาต้องการแหล่งน้ำมันในไนจีเรียและเวเนซุเอลาเพื่อที่จะเอาเข้ามาให้กับกองพลเรือที่ 1 และกองพลเรือที่ 5 และกองพลเรือที่ 7 ตรงนี้ ความเสี่ยงที่สุดเลยณขณะนี้นะครับ ก็คือเกิดการรบในบริเวณนี้ เกิดการรบกันในบริเวณนี้ เกิดการรบกันในบริเวณนี้ ก็คือปิดสุเอซยังไง และความเสี่ยงที่สุดเลยของคลองสุเอซตรงนี้คืออะไรรู้ไหมครับ สายอินเทอร์เน็ต นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมประเทศเยเมนตอนนี้ถึงรบกันเละเลย เพราะว่ากองทัพอเมริกาขนาดใหญ่ไม่สามารถจัดการนักรบฮูตีได้ ก็เลยต้องก่อสงครามภายใน ทุกท่านจะเห็นไหมครับว่าถ้าทำสงครามจากภายนอกเข้าไปไม่ได้ ก็ใช้วิธีทำสงครามจากภายในแทน ดังนั้นขณะนี้กระทรวงต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ CIA เอ่ยแล้วก็พวกเพนตากอนเอ่ยต่างทำงานประสานกันในทุกรูปแบบ ดังนั้นการประท้วงในอิหร่านคุณจะเห็นแล้วว่าการทำงานของ CIA ทำยังไง เราจะเห็นขบวนการตรงนั้น แล้วการตอบรับจาก NGO จากหนังสือพิมพ์จากข่าวสารและภาพที่ออกมาตรงนั้นเนี่ยมันวางแผนไว้หมดแล้วเพื่อที่จะกระตุ้นชาวโลกนะพออิหร่านสวนกลับด้วยสมาชิกของประเทศจริงๆที่แบบไม่ได้พอใจในกลุ่มที่เข้ามาแทรกแซงเนี่ยทุกอย่างก็จบลงเห็นไหมครับนี่คือเดินหมากเกมที่ 1 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเกม 2 เดี๋ยวเดินเกม 3 แบบกรณีของเวเนซุเอลาที่พวกเราเห็นล่าสุดนั่นแหละดังนั้นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตามนี้ต่อไปเรื่อยๆนั้นพวกท่านก็ต้องเห็นในภาพตรงนี้ก็คือนี่คือจุดล้อมรอบเกิดการปฏิวัติในอินโดนีเซียไต้หวันแล้วก็อาจจะเพิ่มญี่ปุ่นกับเกาหลีตรงนี้ไปประเทศไทยในที่สุดก็เกิดประเทศพม่านะครับบังกลาเทศเนปาลเกิดสงครามภายในปากีสถานอิหร่านไปจนถึงตรงตะวันออกกลางตรงนี้ทั้งหมดนี่คือสมรภูมิแล้วในที่สุดเนี่ยพื้นสีเขียวเนี่ยก็ต้องเปิดสงครามกับฝั่งนี้แต่น่าจะเป็นคนเปิดเป็นคนสุดท้ายแต่เมื่อคืนก่อนได้เปิดไปแล้วนะครับคือการยิงสัญญาณดาวเทียมของ Starlink Elon Musk ที่ให้ใช้ไม่ได้นั่นคือเทคโนโลยีใหม่ของจีนในการกำจัดระบบสัญญาณดาวเทียมของ Starlink พวกเราเห็นแล้วนะครับว่ามิติของสงครามมันจะมาในหลายรูปแบบทีนี้คำถามว่าจีนจะทำยังไงผมพูดมาหลายปีมากเลยนะครับจีนดูแลง่ายๆครับใคร จะเข้ามาจีนหรือจีนเคยสูญเสียเอกราช2ครั้งด้วยการที่ว่าเอาเรือมาปิดเกาะมาปิดปากอ่าวแล้วก็เสียเซี่ยงไฮ้อีกครั้งหนึ่งคือเสียฮ่องกงถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่จีนมีวิธีการจัดการก็คืออะไรครับใช้ขีปนาวุธดังนั้นขีปนาวุธของจีนกับขีปนาวุธของอิหร่านและขีปนาวุธของเกาหลีเหนือขีปนาวุธของรัสเซียเนี่ยภายใต้การพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันเมื่อมีการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันเนี่ยผมเคยพูดไปก่อนที่จะเกิดสงคราม12วันนะครับบอกว่าขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ยยิงไปเนี่ยผิดเป้าหมายระดับเซนติเมตรอ่ะไม่ได้ระดับเมตรนะครับแล้วคุณเห็นในสงคราม12วันที่ภาพข่าวหลังจากนั้นออกมานะครับว่าขนาดตึกมอสซาดเนี่ยนะครับลงกลางตึกอ่ะแล้วก็ตึกวิจัยอะไรต่างๆขององค์กรสงครามต่างๆในอิสราเอลเนี่ยโดนขีปนาวุธอิหร่านลงกลางตึกทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ไม่พลาดเป้าและสิ่งที่ผมบอกตลอดเลยก็คือว่ามันมีระบบป้องกันเขาทำยังไงครับยิงตัวเปล่าให้ระบบป้องกันทำงานแล้วพอเมื่อระบบป้องกันทำงานจนเกิด overheat แล้วค่อยยิงตัวจริงเข้าไปดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าหลังจากสงครามเนี่ยวันที่10 11 12เนี่ยแทบไม่มีระบบป้องกันเนี่ยจัดการของอิหร่านจนจบเลยนะครับแต่สิ่งที่อิหร่านหยุดเนื่องจากว่าอิสราเอลจะใช้สงครามนิวเคลียร์ก็คือยิงระเบิดนิวเคลียร์เข้ามาแล้วอิหร่านไม่พร้อมก็เลยยอมที่จะหยุดสงครามในช่วงเวลานั้นซึ่งอิหร่านได้เปรียบนี่คือแค่โยนลูกยาวอย่างเดียวนะครับดังนั้นทุกท่านลองนึกภาพดูว่าในบริเวณนี้ที่เป็นหมู่เกาะทั้งหลายเนี่ยขีปนาวุธของจีนเนี่ยได้ cover หมดเพราะฉะนั้นคนมาเนี่ยจะต้องมาด้วยกองเรือใช่ไหมครับกองเรือต่อให้มีระบบป้องกันดีแค่ไหนแต่คุณลองนึกภาพนะครับว่ามีขีปนาวุธยิงมาพร้อมกันพันลูกที่จุดเดียวอะแล้วยิงมาจากหลายๆมุมเนี่ยระบบป้องกันทำงานอยู่ไหมดูจากอิสราเอลคุณก็เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่สหรัฐเนี่ยจะถูกจมด้วยขีปนาวุธเนี่ยมีสูงแล้วคู่ต่อสู้ทั้งหมดคือใครครับอยู่บนเกาะหมดเลยเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมนี่คือสิ่งที่จีนได้ดีไซน์ไม่ต้องเป็นคนรุกแต่เป็นคนรับใช้เมืองของตัวเองตั้งรับแล้วใช้ขีปนาวุธระยะไกลซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับของอิหร่านเนี่ยก็ใช้เหมือนกันก็คือว่าได้ใช้ขีปนาวุธระยะไกลดังนั้นกรุงเทลอาวีฟกรุงเยรูซาเล็มที่อยู่ในบริเวณนี้มันอยู่ในรัศมีของอิหร่านหมดสไลด์นี้ตั้งแต่ปี 18 นะครับมันมีการเตรียมเทคโนโลยีตรงนี้ไว้อยู่แล้วในเรื่องของการโจมตีระยะไกลเพราะฉะนั้นทุกท่านจะเห็นได้เลยว่าความเสี่ยงของกองพลเรือที่1กับความเสี่ยงของกองพลเรือที่5เนี่ยมีอยู่เลยใช่ไหมครับดังนั้นขณะนี้เองเนี่ยถ้าเราเห็นในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของการขนส่งเนี่ยนี่คือความเสี่ยงอันดับหนึ่งเลยนะฮะที่จะต้องขนส่งไปทางด้านตะวันออกและตะวันตกเราเตรียมหาทางฉุกเฉินไว้แล้วหรือยังตรงนี้ฉุกเฉินที่1ที่พอจะมองเห็นเลยก็คือเส้นทางรถไฟของลาวใช่ไหมฮะที่จะส่งเข้าไปที่ ฮัมบวร์กที่เยอรมันผ่านเส้นทางตรงนั้นประมาณ 12 วัน ผมว่าทุกท่านน่าจะศึกษาเส้นทางพวกนี้อยู่แล้วนะครับในกระบวนการการขนส่งเนี่ยเราต้องเตรียมแผนสำรองฉุกเฉินค่าเราเรือที่จะต้องปรับเพิ่มขึ้นแน่นอน ค่าประกันภัยที่ต้องปรับเพิ่มขึ้นแน่นอน อันนี้คือความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งหมดเลย ดังนั้นให้เตรียมบริหารความเสี่ยงตรงนี้ไว้ว่าถ้าเกิด 1 2 3 4 เราจะบริหารตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง อันนี้คือการตั้งรับของพวกเราก่อน ทีนี้ถัดมาเรื่องของเศรษฐกิจ ผมใช้กราฟอันนี้ให้ทุกท่านเห็นก็คือว่ากราฟข้างบนเนี่ยมันเป็นหุ้น 7 ตัวนะครับ อันนี้ของ Apollo ออกมาของ S&P 500 แต่ทุกท่านจะเห็นนะครับว่า 480 ตัวจาก S&P 500 ไม่ได้โตเลย ดังนั้นเราถูกภาพลวงตาจากหุ้น 7 ตัวที่ดันขึ้นไป แต่หุ้นที่เป็นเศรษฐกิจจริง หรือกำลังกลายเป็นซอมบี้ ซึ่งหลาย ๆ บริษัทอย่างที่พวกเรารู้จักอย่างไนกี้อย่างอะไรเงี้ยทำ new low ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันคือธุรกิจจริงที่เกิดขึ้นในอเมริกา ถ้าใครเดินทางไปอเมริกาบ่อยๆ จะเห็นภาพไอ้เส้นสีเขียวเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะครับ แต่เงินเนี่ยมันวิ่งไปอยู่ข้างบน นั่นคือเหตุผลที่ว่าเงินในโลกมันมีอยู่อย่างจำกัด แต่ว่ามันไม่กระจายไปในธุรกิจอื่น ๆ เลย มันทำให้เงินสะดุดติดขัดอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เกิดสภาวะที่เรียกว่า cash crunch ในทั่วโลกที่เกิดขึ้นเนี่ย อันนี้คือจุดอันหนึ่งซึ่งเราถูกตลาดหุ้นอเมริกาหลอกลวงพวกเราอยู่ว่าอเมริกาแข็งแกร่ง แต่ความแข็งแกร่งเนี่ยโอเค มันอยู่ในธุรกิจใหม่ แล้วก็เงินทุกอย่างวิ่งไปสู่ธุรกิจใหม่จำได้ไหมครับ รถไฟคือธุรกิจใหม่ แล้วคำถามว่าไอ้เงินที่มันพุ่งไปพวกนี้ investment return พอไหม ดังนั้นถ้าหากเกิด investment return เนี่ยกลับมาไม่ทันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นครับ นอกจากตรงนั้น crash แล้วมันจะดึงข้างล่าง crash ไปด้วย ซึ่งมันจะดึงเอาระบบธนาคารในอเมริกาเนี่ยล้มลงตามไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสัญญาณเนี่ยที่ผมออกมาอยู่ตลอดเลยเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่น่าอันตรายมากขึ้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันคือเครื่องพิมพ์เงินที่ใหญ่ที่สุดของโลกถูกไหมครับ เครื่องพิมพ์เงินเครื่องนี้มันกำลังส่งสัญญาณแล้วว่า ระบบการเงินในโลกเนี่ยตึงตัว แล้ว Federal Reserve เนี่ยได้มีการอัดฉีดเงินนะครับเข้าไปเป็นเงินระหว่างธนาคาร ก็คือเงินระหว่างธนาคาร A กับธนาคาร B เนี่ยเขาเริ่มไม่มีความเชื่อใจต่อกันที่จะให้กู้ซึ่งกันและกันเนี่ย Federal Reserve ก็เข้าไปแทรกแซงตรงนี้ด้วยการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปนะครับซึ่งมากกว่าตอนเกิดโควิด ก่อนเกิดโควิดเนี่ยกราฟเนี้ยมันทำงานแค่ 2-3 แท่ง แล้วหลังจากนั้นไวรัสก็ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ห้องทดลองไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับเมื่อออกมาเสร็จเนี่ยมันก็มีการอัดฉีดสภาพคล่องครั้งใหญ่เข้าไป แต่ตอนนี้มันไม่มีการอัดฉีดสภาพคล่อง สิ่งที่เกิดจากการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาในช่วงเวลา 3 ปีนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือราคาทองคำราคา silver หรือเงินราคาแพลตินัมวิ่งขึ้นกระฉูดขนาดนี้ไงคำถามง่ายๆว่าทองคำมันอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมอะตั้งแต่บรรพบุรุษของพวกเรามาเนี่ยคำถามว่าทองคำแพงขึ้นหรือเงินเสื่อมค่าลงใช่ครับเงินเสื่อมค่าลง แล้วการที่เงินเสื่อมค่าลงแบบรวดเร็วแบบนี้เนี่ยมันคือเหตุการณ์ 120 ปีที่แล้ว อยู่ๆเงินมันมีการ devalue ค่าลงต่างๆทันทีเลย แล้วสิ่งที่มันเกิดด้อยค่าลงอย่างเงี้ยมันจะดึงให้เงินเฟ้อแท้จริง ซึ่งไม่ใช่เงินเฟ้อจากตัวเลขรัฐบาลเนี่ยนะครับ มันจะตีขึ้นโดยไม่รู้ตัว เราจะเห็นแล้วว่าตอนแรกแค่ทองคำหลังจากนั้นแร่เงินนะครับ แล้วแพลตินัม copper ซึ่งเป็น commodity อื่นๆเนี่ยกำลังจะตามมาด้วยราคาอาหาร ราคาพลังงาน ซึ่งก็ตั้งท่าที่จะเตรียมขึ้นเนี่ยมันจะดันทุกอย่างกลับเพิ่มขึ้นแล้วดึงเงินเฟ้อกลับ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้เลยเนี่ยนะก็คือการที่เงินทั้งโลกจะตึงตัว ดังนั้นสิ่งที่พวกท่านต้องระวังยิ่งในการค้ากับต่างประเทศเลยนะครับ คือเงินตึงตัวแล้วเขาพร้อมชักดาบ อันนี้คือ alert อันดับหนึ่งเลยว่าเงินจะตึงตัวแล้วเขาพร้อมที่จะชักดาบ อันนี้คือสิ่งที่ความไว้ใจเดิมๆ ก็ต้องถูกตั้งคำถามนะฮะว่าเราควรจะบริหารจัดการอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่ต้องมองให้เห็น อันดับที่ 2 เลยนะครับ สิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ก็คือว่าอัตราดอกเบี้ย มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วอาจจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เพราะว่าราคาทองคำและราคาแลกเงินขนาดนี้เนี่ยมันวิ่งขึ้นแบบผิดปกติที่สุดอะในรอบ100 ปี มันแทบไม่เคยเกิดสถานการณ์แบบนี้มาเลยเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องระวังอยู่ 2 เรื่องในระบบการเงินก็คือการที่สภาพคล่องเงินสดตึงตัว การถูกชักดาบนี่คือเรื่องเดียวกันนะครับ อันดับที่ 2 คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่จะปรับเพิ่มขึ้น แบบที่เราจะใช้เวลาเพียงแค่ข้ามวันข้ามคืนด้วยดอกเบี้ยที่จะปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็คือเหมือนกับเมื่อ 100 กว่าปีที่แล้วที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไปถึง 2 หลักถัดมานะครับ อันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าสัญญาณสภาพคล่อง สัญญาณอีกอันหนึ่งก็คือการ de-dollarization ปีที่แล้วเนี่ยผม raise อยู่คำถามก็คือว่าพันธบัตรอเมริกาเนี่ยปีที่แล้วมันมีการหมุนพันธบัตรจากดอกเบี้ย 0.25%มากที่สุดประมาณ 900 ล้านล้านเหรียญ ผมก็ไม่ได้แปลกใจมากถ้าสมมุติว่ากระทรวงการคลังออกพันธบัตรและกระทรวงการคลังอเมริกาจะมาซื้อพันธบัตรตัวเองคืน เพราะโอเค volume มันใหญ่มากคือ 9 ล้านล้าน อันนั้นยังพอทำใจได้ แต่ผมให้ดูปีนี้ ปีนี้มันไม่มีไอ้ตัวที่เขาเรียกว่า roll over war การ roll over war ขนาดใหญ่เนี่ยปีนี้มันไม่มี แต่สิ่งที่ค้นพบก็คือว่ากระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์แรกของปี ก็ยังต้องเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอีกรอบหนึ่งอะไรคือคำตอบตรงนี้ หมายความว่าขบวนการ de-dollarization เนี่ยการไม่ต้องการพันธบัตรอเมริกาลดลงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าหากมันยังคงแบบนี้ไปอีก 3-4 ครั้งนะครับ Federal Reserve อาจจะต้องคงการขึ้นดอกเบี้ย หรือกลับทางมาเป็นขึ้นดอกเบี้ย เพื่อที่จะเสนอผลตอบแทนที่สูงกว่าเพิ่มขึ้น แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ ค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนลง กลยุทธ์สหรัฐอเมริกาตอนนี้คือทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของดอลลาร์อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมันมี 2 มิติ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขบวนการที่โลกแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วขบวนการการต้องการดอลลาร์เนี่ยมันแสดงของการลดลงอยู่ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราดูโซเชียลมีเดียนะฮะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยข้อมูลในโซเชียลมีเดียเวลาเราดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่า mindset ผู้คนน่ะซื้อหวยตอนเช้าต้องประกาศผลตอนเย็นน่ะคือเวลาจะเกิด de-dollarization เนี่ยพอบอกวันนี้แล้วพรุ่งนี้เลิกเลยเหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะคุณว่ามันเป็นไปได้ไหมแต่ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยขบวนการการ de-dollarization มันชัดเจนใช่ไหมมันค่อยๆค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าตรรกะของคนสมัยนี้ก็จะเป็นว่าเอ้ยไหนพูดแบบนี้แล้วมันไม่เห็นเกิดขึ้นเอ้ยเห็นเกิดขึ้น มันจะต้องการที่แบบเฮ้ยพูดปุ๊บวันนี้เกิดขึ้นทันทีเลย อันเนี้ยมันมีขบวนการที่ไร้สาระแบบนี้อยู่ในโลกของข้อมูลค่อนข้างเต็มไปหมด แต่เราจะต้องมองนะฮะว่าช่วงเวลานี้มันคือการเปลี่ยนผ่าน คือมันไม่ได้สามารถเด็กเล่นขายของไงเปลี่ยนได้ในช่วงค่ำคืนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นถูกไหมมันก็ต้องดูทิศทางแนวโน้มต่อไปเรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่เป็นครุชอย่างหนึ่งที่ผมเป็นห่วงณขณะนี้มาก แล้วผมคิดว่าใน quarter 2 quarter 3ตอนนี้เนี่ยจะเกิดสิ่งนี้ ตอนที่ดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 0 ถึง 0.25 แต่ตอนนี้คือการที่ดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาขึ้นไปถึง 5.5 เกือบ 6%ประมาณ 5.25 เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่ธนาคารสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือพันธบัตรดอลลาร์เมื่อคุณถือพันธบัตรดอลลาร์แล้วพอเวลาขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บพันธบัตรดอลลาร์ที่คุณถืออยู่มันจะติดลบ มันจะติดลบลงมาแบบนี้ ดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคือสิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดของโลกก็คือว่า balance sheet ของธนาคารติดลบ พวกเขาเลยไปแก้กฎหมายครับ เป็น unrealized loss ก็คือ loss ที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้ามัน realized loss คือ mark to market ปุ๊บ ธนาคารทั้งหมดของอเมริกาจะล้มละลายทันที ดังนั้นเมื่อการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมีผลต่อ asset ของธนาคารที่ติดลบ ทุกท่านเห็นภาพตรงนี้ก่อนแล้วนะครับ วันนี้เราภูมิใจใช่ไหมครับ เรามีทุนสำรอง 3 แสนล้าน แล้วถือพันธบัตรอเมริกา แต่คำถามว่าวันนี้ถ้า realize loss แล้ว 3 แสนล้านเหลือเท่าไหร่ ดังนั้นนึกภาพออกใช่ไหมฮะว่า Silicon Valley Bank First Republic Bank เนี่ยมันเกิดวิกฤตเพราะว่าคนไปแห่ถอนเงินแล้วไม่มีเงินให้ถอน เพราะมันติดลบมันถึงประกาศล้มละลายภายใน 2 วันไง อันเนี้ยว่าน่าตื่นเต้นแล้วแต่ไม่ต้องตื่นเต้นมากเพราะมันเป็นมา 3 ปีแล้ว แล้วเขาใช้กฎหมายแก้ ดังนั้นทุกท่านต้องเห็นภาพเหมือนกับผมอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้ธนาคารในสหรัฐเป็นแบบนี้ ธนาคารในยุโรปเนี่ยติดลบ 0.5 คือคุณเอาไปฝากแล้วจะต้องจ่าย 0.5 ดอกเบี้ยขึ้นมาเป็น 5%ดังนั้นธนาคารทั้งหมดในยุโรป balance sheet ที่ติดลบเหมือนกัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมในยุโรปถึงบังคับขั้นต่ำในการถอนเงินในแต่ละวันวิกฤตก็คือคนแห่ถอนเงิน ดังนั้นก็ทำให้คนแห่ถอนเงินไม่ได้ ด้วยการบังคับไม่ให้ถอน เห็นไหมครับ นี่คือการแก้วิกฤตของคนที่ควบคุมของโลกอะนะครับเขาก็ทำแบบนี้ อีกประเทศหนึ่งที่ดอกเบี้ยติดลบ 0.5%ก็คือญี่ปุ่น ตอนนี้ทุกท่านเห็นใช่ไหมครับว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นวิ่งทำ new high คือขึ้นมา 3 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น balance sheet ของธนาคารกลางญี่ปุ่นคือแบบนี้ และธนาคารพาณิชย์ญี่ปุ่นก็คือแบบนี้ รวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นแบบนี้ด้วย แต่เรายัง happy อยู่3แสนล้านล้านตราบใดที่ไม่มีคนถอน ถ้า flow ไหลออกแหละ อันนี้ถูกบังคับถอนไหม อันนี้คือการตั้งคำถามนะครับ ทีนี้ระเบิดเวลาอยู่ตรงนี้ครับ ในอเมริกาหลังจากเกิด Hamburger Crisis แล้วเนี่ย มันมีการที่เกิดอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ บริษัทแบงก์ขนาดใหญ่ถูกจับตาเรื่องของการปล่อยกู้อสังหาริมทรัพย์ เขาเลยไปขอกู้ธนาคารที่เรียกว่า Regional Bank อ่ะธนาคารแต่ละมณฑลธนาคารขนาดเล็กในการกู้ แล้วกู้มาทำอสังหาที่เรียกว่า commercial real estate นะครับ พวกนี้เข้ามาทำอะไรครับ เข้ามาทำ shopping mall ถ้าไปอเมริกาเราจะเห็นใช่ไหมมันจะมี shopping mall มี 7-8 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นหย่อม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 ไป แล้วก็มาทำไอ้ตัว office building ให้เช่าในซานฟรานในแคลิฟอร์เนีย ในบอสตันชิคาโกอะไรพวกเนี้ยแต่ปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้คือ office building เหล่านั้นเนี่ยมีอัตราการว่างหรือ frequency rate อยู่ที่ 40-60% คำถามง่ายๆ เขาจะทำยังไงต่อไปกับเหตุการณ์นี้เดินตามเหตุการณ์นี้มาก็คือช่วงโควิดเนี่ยรัฐบาลอเมริกาให้การกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้คนแบบเอามาทำแต่การ work from home เนี่ยมันเกิดการ disrupt หลายสิ่งหลายอย่างมาก ๆ ธนาคารเนี่ยปล่อยกู้ CRE เนี่ย commercial real estate เนี่ยที่ดอกเบี้ยประมาณ 2.5 ถึง 3%และตั้งแต่ปีนี้จนถึงปลายปีหน้า จะมีการ roll over สัญญาจากดอกเบี้ย 2.5 ถึง 3%ไปเป็นดอกเบี้ย 6 ถึง 8%จะเริ่มตั้งแต่quarter 2 ปีนี้จนถึง quarter 3 ปีนี้จะเป็นจุดที่เป็น trigger point ตรงนี้มาก ๆ เลยนะครับ รู้สึกแย่แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ท่านที่นั่งข้างหน้าพอไป 6-8%โอ้โห มันไม่โอ้โห แค่นั้นครับ มันมีต่อ ก็คือว่า occupancy rate เนี่ย มันอยู่ที่ 40-60%ดังนั้น asset value เนี่ย มันถูก discount ลงมาที่ 40-60%คำถาม ธนาคารจะ roll over ด้วยมูลค่า asset ไหน แล้วถ้า roll over ด้วยมูลค่า 50 เนี่ยนะครับ แบงก์ปล่อยกู้ไป 70 แบงก์ก็จะ loss 20 แล้วใช่ไหมแต่เจ้าของกิจการที่เอา equity มาวางเนี่ย ซึ่ง equity ส่วนใหญ่ก็คือไปกู้ private credit มาเพื่อเอามาทำเนี่ย ซึ่งก็คือเงินกู้แล้วเอามาเป็น equity เนี่ยนะครับไอ้ equity เนี่ยมันจะหายไปทันทีเลย ซึ่งมันก็จะไปกระทบกอง private credit มูลค่านะครับในการ roll over ใน 2 ปีนี้อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านล้าน ซึ่งอยู่ประมาณ 5 เท่าของวิกฤตซับไพรม์ซึ่งมีธนาคารที่เกี่ยวข้องในการปล่อยกู้ที่เรียกว่า Regional Bank นะครับ 1,480 แห่ง แล้วกำลังเกิดวิกฤตขนาดนี้เนี่ยที่มีความเสี่ยงที่สูงมากเนี่ยอยู่ 550 แห่ง คุณอาจจะตื่นมาในช่วง quarter 2 quarter 3แล้วธนาคารในอเมริกาขนาดเล็กประกาศล้มละลาย 50 แห่งในคืนเดียวกัน มันกำลังจะเกิดขึ้น เพราะมันมีทั้ง Commercial Real Estate และการถือพันธบัตรอเมริกาที่ติดลบใน Asset นี่คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ของระบบการเงินโลกณครั้งนี้ที่เกี่ยวข้อง แล้วมันโยง supply chain ไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ อันนี้คืออยากให้พวกเรามอนิเตอร์อันดับที่ 1 เลย ถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นเนี่ยค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนค่าหนักลงทันที ก็แน่นอนฝั่งหนึ่งยิ้มฝั่งหนึ่งเครียด ถูกไหมในเรื่องของนำเข้าและส่งออก เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยจะต้องเป็นจุด trigger point เลยนะครับ คือถ้ามันยืดได้อีก 2 ปีเนี่ยผมจะดีใจมากเลยนะ แต่ตอนนี้มันซุกอยู่ในตรงนี้แล้วไม่มีคนพูดถึงนะ ดูในสื่อก็จะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้ ทีนี้เข้ามาการเมืองโลกเนี่ยขณะนี้ประเทศในยุโรปทั้งหมดไม่มีทางออกเกี่ยวกับหนี้แล้ว โดยเฉพาะฝรั่งเศส ดังนั้นผมถึงบอกว่าข้อจำกัดของการถอนเงินเนี่ยผมถึงออกแล้วก็กลายเป็นอะไรกันเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้นะครับว่าคนฝรั่งเศสไม่ควรฝากเงินไว้ในธนาคารฝรั่งเศส เพราะทันทีนะจะถอนไม่ได้นะครับ แล้วมีความเสี่ยงว่าอาจจะมีขบวนการการยึดเงินฝากเพื่อไปชำระหนี้ของประเทศแบบไซปรัสเกิดขึ้น สเปนไม่มีนวัตกรรมไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ทุกคนอยู่ได้ด้วย Airbnb ก็คือการท่องเที่ยวและมาเช่าบ้านพวกเขาอยู่ แล้วก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆจากการปล่อยค่าเช่าบ้าน แล้วอิตาลีประเทศหนึ่ง ตอนนี้อิตาลีกำลังเป็นคนป่วยแล้วทั้ง 3 ประเทศนี้มีปริมาณหนี้ที่สูงมาก โดยเฉพาะฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะต้องจ่ายเงินให้กับคนที่เกษียณอายุ 75% ของเงินเดือนเดือนสุดท้าย ตอนคิดสวัสดิการอันเนี้ยคนฝรั่งเศส 4 คนเลี้ยงคนแก่ 1 คน แต่ณปัจจุบันเนี้ยคนฝรั่งเศส 1.7 คนเลี้ยงคนแก่ 1 คน โดยไม่มีกองทุนอะไรเลย คือว่ากันปีต่อปี ปีต่อปีหาเงินมา ถ้าอย่างเป็นนอร์เวย์เขายังมีเรียกว่ากองทุนความมั่งคั่งของประเทศนะครับที่จะมา support อะไรนอร์เวย์ออกแบบประเทศดีที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็รองจากนอร์เวย์ก็สิงคโปร์เนี่ยที่ดูแลเรื่องของประชากรที่ดีมาก ดังนั้นฝรั่งเศสเนี่ยคือวิกฤตใหญ่ที่ไม่มีทางออกแล้วขณะนี้อัตราดอกเบี้ยของฝรั่งเศสเนี่ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของเยอรมันเนี่ยเกือบประมาณ 80 basis point ก็คือ 2.8% ซึ่งมันควรจะอยู่เท่ากัน แล้วสูงกว่าประเทศกรีซที่เคยล้มละลายด้วย ดังนั้นขณะนี้สิ่งที่ยุโรปผมไม่ได้บอกว่าเป็นวิกฤตใหญ่ แต่ผมบอกว่ายุโรปคือซอมบี้ที่ไม่มีทางออก